อ้าวมาพบมาพ้อกับน้องอึ่ง อยู่บอนขุบบอนเก่าพ่อแม่พี่น้อง อี พี ที่สอง นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เอาสิขึ้นไปตีหางผึ้งให้เบิ่ง ว่า สิได้หรือบ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นนำกัน
คุลงมาเลยนั่งอยู่บนเก่าเด้ออย่าตีงเด้อ เด้อ
น้องอึ่งเกิดได้ทำดังไฟการดังไฟติดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แม่ดังให้น้องหนุ่ย
อย่ายับไปบนอื่นได้ดังไฟ นั่งอยู่บนเก่าคุลงมาบ่ยับไปหัวเข่าไปเด็ก เด็ก
เสร็จเลย หางผึ้ง พุ่นละพ่อแม่พี่น้องหางผึ้งก็อยู่พุ่นละ
ก็อยู่กับป๊าป๊ารู้
น้องหนุ่ยก็อยู่ลุมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และน้องหนุ่ยก็อยู่นี่แหละ พี่น้องเอ้ย
จะเอาผัดบ่เจ้าตั้งหนามันขึ้นเยิงขึ้นใช่ไหม
แม่เพิ่นก็แตกอื่นๆแต่พ่อแม่พี่น้อง เอาก็ ทำการอูดแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตั้งกล้องตั้งยังให้น้องหน่อย
อืม
เป็นอย่างดี
นี่เด้อ
เอามาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปดูอึ่ง สิเห็นอยู่บ่
ไปเลย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นน้อยเดียวนะ
เห็นยัง
อ๋อเห็นน้อยเดียวนะ
นี่ เบิ้ง เห็นละ
ยังอยู่
นี่เบิ้งมาสวย เอาขานี่ลง เบิ้ง เอาสองขานี่
เห็นไหม เอ๊ะได้ละ
ได้
นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง การตั้งกล้องของเราแบบสดๆร้อนๆเลย โอ้ย นี่แบบนี้แหละ น้องหนุ่ยเตะขาตั้งกล้องเด้อ
เอาขานี่ของมัน หงาที่ได้เนาะ ส่งขาเงาใส่หงาขา
ขูดเราก็พร้อมเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องไปน้องอึ่ง น้องอึ่งขึ้นนี่เด้อ
อืมน้ำตกลงมาแล้วแม่เลย
ยืน ขุ ขุลงให้ อ่ะน้องอึ่งไปขึ้นทางต้นบัวเบิ่งทางขึ้นก่อนพ่อแม่พี่น้อง
น้ำตกลงมา
ว่างะดีขึ้นทางนี้ครับ จะไปได้ขึ้นงะ
หนักมาดิ ป้าของลุง
อืม
ว่ะ
ได้บุฮังบัว
ปะ
ได้บุ
เอ้ย ที่สิลุกแห้งแค่บ้าน
ฮะ ยังคุก
อืม
อืม หนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วบ่
แล้วก็ขึ้นลุกแห้งครับ
เอ้ยเสียมันล้มปะเนาะ
เออ
นี่หาไม้มาใส่กันนะ หาใบไม้มาใส่ มันลงมา
จะไม่กลัวอ่ะ
เออใบไม้นั่นเอามาถูใส่
เมาควันไฟเลยพอแล้ว น้ำเล็บแมว
จะไปหนุกเนาะ
เบิ่งเด้อ มาวีมาวี วีมา วีจับขุบมาวี วีเป็นหมอ
ที่บอกว่า
นี่ บ่แม่น จับมาเลย นี่จับมานี่จับใส่ จับใส่ก็วีวีวี เอาทางนี้ทางนู้น
เออจับกล้องมาถ่ายนะ
ฮะ เออ
ลำบากเลยพอเลยเนาะ
เฮ้ย เอ๊ะทางพอน้องอึ่งขึ้นแล้วด้วย ก็ไปเบิ่งกัน เอ๊ะ น้ำปัก พี่น้องด้วย เอ๊ะ ทางพอน้องอึ่ง โอ้ โอ้ อุบกับควันตัวตรวจเนาะด้วยพอ โอ้อยู่พวกทางพอน้องอึ่งกันเนาะด้วยพอ โอ้ คุณเนาะด้วยพอ น้ำหมักเล็บแมววางลงเลย พอ ทางพ่อก็อยู่พูนแหล้วเนาะด้วย
โอ้โห หนักเลยนี่
เอาไปสิขึ้นไปหอด มีดสนพันไง โอ้ โอ้ข้างนอกหน่อยกะ วิ เออ ควันไฟก็ติดแล้วหาเด็ดใบไม้ใส่น้ำ โอ้ ควันไฟก็ได้ใจค่ะขนาดโอ้ นะด้วย โอ้ทางพอน้องอึ่งก็ฮอดพุ่นละ
ถูกมากเอ้ย
ก็บ่อยากเห็นแล้วนะด้วยน้องอึ่งก็สิไปตั้งกล้องไว้บัดนี้
เออเอาถูกมา
ผูกขึ้นไปแบบนี้นะด้วย อ่ะ เดี๋ยวกัน เบิ่งกล้องกันนะด้วย
ถูกว่าเอ้ย
เบิ่งจังหน่อย
เอาแล้ว
ตั้งกล้องขึ้นขึ้นมาก่อน
พี่น้องด้วย
โอ้
เห็นแล้วน้องฟังลูกน้องอึ่งก็เสียขุขึ้นไปให้พอกันเดี๋ยวบ้างสิเด็ดกดไม้ใช่ไหม นี่ นี่น้องนี่บึดยังบึดเลย
โอ้ป้าลุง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 
วีวีไพ่แน่
นี่ เออ
วีไพ่ขึ้นมาดิ
พี่เราพี่เรา ไม่ถือก่อน
วีขึ้นมาลูกวีขึ้นมาแตกอีกเลย
นี่น้องน้อย สิฮักกดไม้แทนก่อน ไม้มันน้อย ไป
วีขึ้นมา วีขึ้นมา
พี่เราพี่เรา
นี่นี่ ยังกดไม้ใช่ไหม
วีวี
นี่คือเรา
ดินแห้ง เออ ไป
น้องเอิงเอาขู่ขึ้นมาเลยน้องเอิง
เอาเอา เอาวีเด้อบ่เนี่ย พอละกดไม้ วีวี จับ จับขู่มันนะ น้อย วีวี เออ วี วี วีวี อะ ไปบอกว่า วีวี
เสร็จถึงแล้ว ฮะ เอาตัวนี้ลงไปข้างไว้ก่อนไป
มาฉีดลงมาเลย
ฮะ ว้ามุนเบิดได้ คิดลงจังได
ไม่ลงจ้ะ
ไม่ได้เด้
ถูกกว่า
เอา
เอา
เดี๋ยวไปเลย
เอาตรงนี้เห็นบ่
เห็น
เอาไว้ก่อนเด้อเอาไว้นั่นแหละ เวียงนั่งเวียงนั่ง เก็บใบไม้ใส่
โอ้โห
เห็นอยู่นี่
เอาเลยมาเอาใส่เลยเนาะ
แล้ว
เอา
เออ เออแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาไว้ไว้ ลงไป
เฮ้ยพวกเฮ้ยพวก ข้าตั้งกล้อง เอาไว้
อย่าไปนั่นนะฉีโดดลง อืม หยุด ไป ไปไป
โอ้
เดี๋ยว
ผมมีน้ำเอง
ฮะ
ผมมีน้ำ
มีน้ำ
เออ
น้ำเบิดละ
เท่านั้น เออเด้อ เด้อมีย้ำออกเด้อ
อย่ามองน้องน้อยเอออย่ามองเรา
รถทีนี้ โอ้ยน้ำมีต้นน้ำ
ยีไฟน้องน้อยอย่าเพิ่งสนมันนะฮะ ยีไฟอย่างเดียว
ออกเลยออกเลย ออกนอกเลยลูก
ฮะ
มึงถ่ายคลิปอยู่บ้างอ่ะ
ถ่ายอยู่
เออ โอ้ยผมไม่น้ำผมไม่พี่น้องลุกลุก
บ่มีน้ำฟังลุก อืม ใช่ เอา
พอน้องเอิงไปเคลียร์เบิ่งแล้วบ่มีน้ำจักอัน หัง
ห่างกันหน่อยเดียวหนึ่งเนาะ
ที่นี่น้ำ
เบิ่งยังมั้งเออ น้ำมีหน่อยเดียวน่ะเบิ่ง อย่ามั่งน้องเลยอย่าเพิ่งเห็ดเลย เอาเข้าคู่เอาเข้าคู่แล้ว อย่าเพิ่งชิมอย่าเพิ่งชิมนะ
ไปไปเอาหัง หังนั่นตัว เอาที่คุ ค่อยๆหมุนไปเลย
ยังนี่ ยังนี่
พับเอาพับเอาอย่าจะเอากินนะ
พอผิดนะ ยังบ่ทันออกนี่คนจับ
ใช้เอามีดเอามีดเอามีดมา จับจับจับ อ๋อเบิ่งทำโอ้ยมาหากับไข่ใช่ไหม โอ้ย ไข่ใช่ไหม น้ำบ่นะ ฮะเอาจับจับไม่อยากขี้งวด โอ้ยน้ำ
ตรงตกลงนะ
เบิดแล้ว ลุ่มๆเอา
ยังอยู่
อืม
ยังไปยังเนาะ
อืม เออมีคนเพิ่มคนไทยเนี่ย
คนที่เหลือ บุ
มาอะไรเลย เด็ดโด น้องหนุ่ยพับเครื่องพับเครื่องของเจ้า นี่ พับเครื่องพับเครื่อง
โอ้ยบ่ปักมันแตก
เออหันแหละไปเดี๋ยวบัดนี้ ไปออกเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย คลิปนี้ก็ลุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเสือของเขาจะป้องเออน้องหน่อยจับดิ
โอ้ยลุกพ่อแม่พี่น้อง
เพราะ
เอานี่นี่ถือเอานี่
เพราะกด
อย่าพากดได้ อ่ะเอา เอาจับเอาผ้ากับอันเอาไว้ลูกไป
เอาน้องหน่อย
เออ
เสียมเด้
เออเสียมเด้น้องหนุ่ย
น้องหน่อย
เอาเอา
เบิ่ง
จะยัง
อาศัยนี่ผักเบิ่ง สิเสร็จละ
โอ้ยลุกพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้
เลย
ขึ้นไปผมมีหัวน้ำเลย เพิ่นสั่งแต่หัวน้ำ มาผมมีน้ำจักหยดมีแต่แม่ โอ้ย ขึ้นไปแม่ตอมวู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 พ่อแม่พี่น้องเลย
ได้ยินแต่เสียง
แม่น โอ้พอดีสิบห้านาทีไป
ทิ้งไว้นี่แหละ
เอา ไป
บุกมัดก็ได้
แม่น บายน้องอึ้ง
สวัสดีบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องน้องนุ้ยบายบาย คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอา ใช้เสียมให้น้องหนุ่ยถือเสียมไปเอาหัง เอาสองหังเลยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ น้องหนุ่ยเพิ่นปวดเหี่ยวว่า เอาเหี่ยว ให้ไปถือเอาเสียมพ่อแม่พี่น้องเลย ไปต่อกันอยู่หัง
นี่เยื่องใส่เบิ่งแน่ นี่
แม่น นี่พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นฮักไข่ใช่ไหม
งามงามคือเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไข่สมัยก็มีออกก่อนก็มีถ้าเอาพร้อมหังตัวนั้นพอดีได้แปดแสนมื้อน่ะ เอาแต่หังเดียวได้สี่แสนพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นเอาขี้งวนออกก่อนตอนนั้น
แม่น อันนี้ ถือเอานะแม่เสียมฮะ
หางตัวนี้สิใหญ่กว่าหางนั่น
ตอนเอาตอนนั้นฮะมีหวนมีน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ เป็นเท้าไปเลย
หลุดบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้า เขาก็สิพาไปเบิ่งบ่อนน้องอึ่งพาไป เลี้ยงแบะเลยเห็นหัง
ผึ่ง
เพิ่งเพิ่งโกนหรือว่าเพิ่งคุ้มพ่อแม่พี่น้องไป
โกน พอเพิ่นในคุ้มเนาะ
คลิปเพียคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีบ๊ายบาย
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องไผมาเบิ่งคลิปนี้ขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็ง ซื้อได้ขายมัน กำลีกำไรก็ออกแบบห้างเผิ่งห้างต่อนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ออกลูกหลายแตกกิ่งสาขาหลายพ่อแม่พี่น้องขอให้อยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปมาเบิ่งคลิปนี้อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าไปพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย